ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ด้วยครับผมก็วันนี้เราก็จะมาลงการ ปราสาทของไอรีนกันครับผมวันนี้ก็เป็นวันอังคารผมก็มาดูกลยุทธ์ตัวอย่างกันสักเล็กน้อยผม ก็วันนี้เป็นวันอังคารก็เป็นหนึ่งวันที่ค่อนข้างยากผมเนื่องจากว่าไอรีนเนี่ยมี skill โจมตีหนึ่งเป้าที่ ทะลุบัฟเป็น critical ทำให้เราเนี่ยค่อนข้างเจ็บหนักผมถ้าเกิดใครตัวละครไม่แน่นเนี่ยก็มีปัญหาได้ผม รวมไปถึง skill โจมตี5เป้านี่ก็เหมือนกันนะผมที่ถ้าเกิดว่าเราของไม่แน่นเนี่ยก็อาจจะแทบจะตายกันหมดแผงได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยากจะลงดัน Hell วันไอรีนผมก็แนะนำว่าควรที่จะทำของให้อยู่ในระดับประมาณหนึ่งผมเพื่อที่จะลงได้ผม สิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งก็คือศัตรูชาลลุกเนี่ยมันจะมีโอกาสเปอร์เซ็นต์การโจมตีธรรมดาและติดไฟช็อตซึ่งถ้าเกิดว่าเราติดไฟช็อตเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้ผม โดยในเทคนิคที่ผมจะใช้ในวันนี้ผมอาจจะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่อยู่ในระดับปานกลางขึ้นมาผมซึ่งผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะทำยากนิดนึงนะ เพราะเนื่องจากเราต้องการใช้ทรัพยากรที่ค่อนข้างเยอะผม โดยผมจะ ใช้ตัว damage หลักเป็นเหมือนเดิมก็คือใช้เป็นเซอินผมใส่2จุดอ่อน ใส่2เลือด ดูเลือดความเสียหาย critical ความเสียหาย critical ความเสียหายจุดอ่อนแล้วก็อัตราจุดอ่อน limit break ถ้าเป็นไปได้ควรจะ limit break ให้เต็มหมดทุกช่องเลยผม แต่เกิดในใครที่ทำของ PVE ในดีๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้อง limit break เยอะก็ได้นะเพราะ PVE เนี่ยมันจะช่วยลด damage ได้อยู่แล้ว ตัวต่อมาวาแดงแน่นอนผมสำคัญมากเฮเลเนียนั่นเองก็ใส่2เร็วใส่2เลือดแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ควรใส่ประดับเลือดด้วยเพราะว่ามันต้องเป็นตัวที่ชน damage ของไอรีนผมเนื่องจากว่าไอรีนเนี่ย skill จิ้มมามันค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะถ้าเกิดว่าวาแดงเราของไม่ถึงเนี่ยก็อาจจะตายได้ในการโจมตีแค่ทีเดียว ใส่ลด cooldown skill เพื่อที่จะได้ออก skill ยกโล่บ่อยๆแล้วก็ลดบล็อกครับผมก็คือเพิ่มโอกาสการติดบล็อกมากขึ้นก็คือทำให้เราเนี่ยโดนติดบล็อกเนี่ยเราจะลด damage ลง แล้วก็อัตราการตอบโต้นิดนึงเผื่อไว้ยื้อ turn นะผมสำหรับเฮเนียนะ สำคัญมากในวันไอรีนะคือ skill Awake ครับผมก็คือเราจะลดความเสียหายการโจมตีกายภาพ 60% นาน 6 turn เพิ่มโอกาสติดบล็อก 50% ให้แก่ซิลทั้งหมดนาน 6 turn เท่ากับว่า skill ของไอรีนเนี่ยที่เป็น 5 เป้าผมจะทำให้ damage ฝั่งเราเนี่ยโดนเบาลงนั่นเองผม และยิ่งมีโอกาสติดบล็อกยิ่งแทบจะไม่ต้องสามารถ heal บ่อยอะถ้าเราไม่ต้อง heal บ่อยเท่ากับว่าเราสามารถเอา skill โจมตีได้มากขึ้นนั่นเองผมอลิสผมเหมือนเดิมนะใส่2เร็วครับผมแล้วก็2ตอบโต้แต่บางคนก็1โต้1เลือด1โต้1บล็อกก็ตามสถานการณ์ของแต่ละคนแต่พยายามทำให้อลิสเนี่ยเป็นตัวโต้เยอะที่สุดในทีมนะ ของที่ใส่ผมถ้าเป็นไปได้ก็เป็นดูดเลือดกับ critical ครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ถอดของนะเนื่องจากว่าผมใช้ลงดันบอสให้ได้ในตอนนี้นะผมก็เลยใส่ต้านสถานะอัมพาตมานะ <laughs> ความเสียหายจุดอ่อนความเสียหายคิ้วความเสียหายจุดอ่อนผมประมาณนี้เลย limit break ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะ limit break เต็ม ลีน่าอีกหนึ่งตัวที่ควรจะทำของผมก็ใส่ของเร็วสองเลือดควรจะใส่ทำเลือดให้เต็มเลยนะเพราะว่าลงบอสเวิลด์ได้ดีมากเลยผมรวมถึงลงด้านอื่นๆได้ค่อนข้างดี ใส่อัมพาตก็แน่นอนว่าตอนนี้ผมก็เอาไว้ลงบอสไฮด้าอยู่นะก็ใส่แหวนต้านอัมพาตไป อัตราบล็อกฟื้นฟูฮิวลด cooldown skill แต่ถ้าเกิดเล่นปกติอาจจะใส่ประดับเลือดก็ได้ผม limit break ไหมก็อาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะ ตัวสุดท้ายผมตัว buff damage อีกตัวหนึ่งก็เป็นไอรีนแล้วกันก็ใส่เป็น2ความเร็ว2เลือด โอกาสติดอัมพาตความเสียหาย critical ความเสียหายโจมตีจุดอ่อนความเสียหาย critical ก็เป็นสายที่ลงไว้กึ่งๆ arena ก็ยังไม่ limit break เลยผม สัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้ในการตีบอสทำ PVE ก็คงเป็นยูผมถ้าเป็นไปได้ก็ใช้5ดาวใครมี นกลาเชลก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่านกลาเชลเราเนี่ยเวลเยอะกว่ายูก็ใช้นกลาเชลแต่ถ้าเกิดยูเวลเยอะกว่านกลาเชลก็ใช้ยูจะคุ้มกว่านะ ก็วันนี้ตัวละครยืมเพื่อนผมแนะนำว่า ใช้ อาริสของเพื่อนอีกตัวหนึ่งก็ดีนะเผื่อกรณีที่อาริสของเราผมตายเร็วเกินไปก็สามารถใช้อาริสเพื่อนเนี่ยเป็นตัวที่ตอบสนองcover ได้ผมแต่ในกรณีที่ไม่มีเลย แล้วก็สามารถใช้ น้องถั่วก็ได้นะ เพราะว่ามันจะกัน5เป้าของไอรีนได้ผมแต่ในกรณีอื่นก็ปรับตามสถานการณ์แล้วผมเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีเพื่อนที่ตั้ง lead ไว้ไม่เหมือนกันนะก็อย่าลืมปรับตามสถานการณ์ด้วยว่าเพื่อนมีตัวไหนก็ใช้ตามนั้นแล้วกันนะผม วันนี้ก็ผมจะเล่นแบบยากๆนิดนึงนะเพราะผมจะไม่มีการไฟฟ้าช็อตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเน้นการดวงล้วนๆเลยผมรวมถึงการ skill heal ลีน่ากับ skill ของอลิสนะต้านสถานะนะ passive ครับผมตามนี้เลยคือหน้าแรกเอาขึ้นหมดก็บางคนอาจจะเอา30ลงก็ได้เหมือนกันนะแล้วแต่เลยผม แล้วก็หน้า2เอา55ลงเพื่อลดการตอบโต้เราไม่อยากโดนไอรีนจิ้มตอบโต้มากเกินไปไม่เช่นเนี่ยเราอาจจะตายง่ายเกิน หน้าที่3เอา85กับ90ลงผมเพื่อ ลดโอกาสการตอบโต้เหมือนกันแล้วก็ลดโอกาสการติด critical เนื่องจากถ้าไอรีนติด critical มาเนี่ยไอ skill 5เป้าผมถ้ามันติดมาปุ๊บ โอ้แทบจะนอนยกแผงในทันทีเลยผม <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันผมก็ไปดู gameplay เลยดีกว่าผมก็ตัด cutscene ปึ๊บ โอเคผมก็เปิดมา ไปลุยกันดีกว่าเหมือนเดิมนะถ้าเกิดว่าของ damage ของเราเนี่ย ไม่แน่นนะผม damage ไม่แรงพอก็แนะนำว่าให้ยกโล่วาแดงก่อนก็ได้ผมหรือว่าจะกาง buff skill ก่อนก็ได้นะก็แล้วแต่ตามสถานการณ์เลยซึ่ง ผมจะลองเล่นแบบว่าเสี่ยงดวงสักนิดนึงแล้วกันผมก็อาจจะ buff ก่อนทีนึงนะ โดน skill นี้มาก็จะยกโล่ของวาแดงสักหน่อยแล้วกันผมเพราะว่าถ้าเกิดเราฆ่าไอ้2ตัวหน้าไปเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงว่าเราจะโดน skill จิ้มของวาแดงมาทันทีเอ้ยไม่ใช่สิต้องโดนบอกว่าโดน skill จิ้มของไอรีนมานะ แล้วมันจะทำให้เราอาจจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เตรียมความพร้อมสักนิดนึงไว้ก่อนดีกว่าโอเคจิ้มตายไหมตายไหมโอเคตายไปหมดเลยผม โดน skill โจมตีนี้มาผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าของไม่แน่นเนี่ยอาจจะโดนไฟฟ้าช็อตได้แล้วก็มีปัญหาได้ก็เคลียร์กันสักนิดนึงแล้วกันนะผม เน้นพยายามรีบใช้ skill ของวาแดงนะเพื่อที่ จะได้เขาเรียกว่าอะไร โดนเขาเรียกว่าอะไรนะ damage เบาลงเพราะการโจมตีของไอรีนเนี่ยมันจะเป็นกายภาพครับผม ก็รีบใช้ awake ของวาแดงเราจะได้ถึกขึ้นด้วยนะทีมเราครับผม โอเค skill นี้ไปผมก็ถ้าเกิดว่าเราเอา skill นี้ได้เมื่อไหร่ก็แน่นอนว่าเราสามารถที่จะ play safe แล้วผมเพราะว่าตัวละครเราเนี่ยจะค่อนข้างถึก นะก็รีบใช้ skill ช่วงนี้อยู่ในช่วงแรกๆอาจจะผ่านลำบากนิดนึงนะสำหรับ 2-3 นาทีแรกแต่ใครที่ผ่านมาได้แล้วผมก็จะ ค่อนข้างสบายมากๆเลยผมเพราะเราสามารถตั้งต้นได้แล้วนั่นเอง skill heal หน่อยบึ๊บ โอเคหลังจากที่เรา set up อะไรเรียบร้อยเนี่ยเราก็ใช้ damage ไปรัวๆเลยก็ได้ผม เพื่อที่จะได้เล่นง่ายๆพยายามเหมือนเดิมคืออย่าให้ skill ของ วาแดงผมที่เป็น skill ยกโล่หมดนะไม่เช่นนั้นเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาได้ในช่วงประมาณสักหลัง 2-3 นาทีสุดท้ายนะ skill นี้ก็เป็นหนึ่ง skill ที่มีปัญหาผมเพราะว่า มันจะมีโอกาสทำให้เราติดไฟฟ้าช็อตค่อนข้างสูงแล้ว turn เราจะไหลเร็วผมก็ต้องระวังด้วยนะ โอเคพยายามอย่าให้อลิสตายครับผมเพราะว่าอลิสตายเนี่ยก็แน่นอนว่า damage เราจะค่อนข้างหายหวบไปเลยทีเดียวเชียวผมก็ต้องมาลุ้นกันว่า skill จิ้มโดนตัวอลิสหรือเปล่าก็โดนอลิสไปผมก็หวังว่าจะ ไม่ตายเพราะว่าเราจะ heal ก่อน <laughs> เอา heal อยู่แล้วนี่ลืมไปผมว่า skill passive heal มันเด้งอัตโนมัตินะพยายามเลี้ยงครับผม skill อย่าให้เลือดอลิสต่ำกว่าครึ่งหลอดนะถ้าเกิดว่าใกล้กับครึ่งหลอดเนี่ยก็ควรที่จะรีบๆ heal นะ skill วอแดงเริ่มกระพริบแล้วผมก็ไม่เป็นไรนะ ความจริงตอนนี้ผมควรจะเร่งใช้ skill ของอลิสบ่อยๆนะแต่ผมค่อนข้างที่จะ กลัวตายนะเพราะเนื่องจากว่าศัตรูกำลังจะได้ ใช้ skill โจมตีที่เป็น5เป้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรอให้ศัตรูใช้ skill 5เป้ามาก่อนนะ โอเคก็มาลุ้นว่าจะติดสถานะช็อตกี่ตัวดีกว่า ติดไปหลายตัวก็อย่าลืม ใช้ skill ลีน่าหรือไม่ก็ skill อลิสผมล้างสถานะด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาผม มันจะเป็นการสับอย่างนี้ผมก็คือถ้าเกิดว่าอลิสเนี่ยติดสถานะก็ใช้ลีน่าล้างผมถ้าไอรีน่าเนี่ยติดสถานะก็ใช้อลิสล้าง skill ก็จะมี2 skill ที่แก้สถานะไฟช็อตได้นะ ก็ลุ้นโดน skill ไหนโอเคโดนวาแดงก็ดีมากเลยถ้าเกิดวาแดงติดก็ใช้ skill ของอลิสผมล้างสถานะให้วาแดงนะ แล้วก็อย่าลืมถ้าวาแดงเนี่ยใกล้โล่หมดก็อย่าลืมกางโล่ให้วาแดงด้วยผมเพื่อที่จะได้มี skill ถึกๆหน่อยนะ ฟันต่อไป ฟึบ ผมว่าวาแดงน่าจะยังพอทน damage ได้อยู่ ใช้ skill อลิสสักหน่อยดีกว่าผมว่า heal ไป passive เด้งเลือดเต็มไปผมสำหรับวาแดงนะเพราะว่าจบ turn พอดี โอเคแล้วก็จะโดน skill 5เป้ามาตอนนี้เราก็ต้องลุ้นกันอีกทีว่าเราจะโดนกี่ติดกี่ตัวตอนนี้ ติดทั้งหมดตัวเดียวไม่เป็นไรโอเคใช้ skill นี้ปุ๊บอ่ะฮิวนิดนึง โต้ไปหนึ่งที่ อาจจะลำบากนิดนึงนะตอนช่วงแรกผมแต่ถ้าเกิดเราสามารถตั้งต้นได้แล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาผมทุกอย่างจะสบายมากนะจะยากที่สุดก็คือ 2-3 นาทีแรกที่เราจะ โดน skill ประเคนมาเต็มที่เนื่องจากว่าเราไม่มี skill awake ของวาแดงกับ skill awake ของลีน่านะแต่พอเรามี2 skill นี้เมื่อไหร่เนี่ย เราจะเล่นได้อย่างง่ายดายผมอ่ะโดนไฟฟ้าช็อตมา ติดตัวไหนโอเคติดวาแดงผมถ้าโดนวาแดงก็เหมือนเดิมว่าใช้ skill ของอลิสนะล้างสถานะไปให้วาแดงผม turn จะได้ไม่ไหลผมข้อดีของการ turn ไม่ไหลก็คือ เราจะสามารถ ยื้อ buff ของลีน่ากับ buff ของวาแดงให้อยู่นานขึ้นเท่ากับว่าเราจะถึกขึ้นเรื่อยๆผม แต่ในกรณีที่ turn ไหลผมก็นั่นแหละคือเราอาจจะโชคร้ายผมที่ช่วงหลังๆเนี่ยหลังสัก1นาทีถึง2นาทีสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถทำ damage ได้ผมเนี่ยเริ่มแล้วผม buff เริ่มกระพริบแล้วที่ turn ที่4นะ โอเค skill 5เป้ามาจะติดตัวไหนมั่ง ติดไหมโอเคถ้าเกิดว่าติดประมาณนี้แล้วก็ใช้ skill โจมตีไปก่อนก็ได้นะ skill ฟาดไปหน่อยผมปึ๊บปึ๊บแล้วค่อยล้างฮิว เต็มที่ไว้ผม จิ้มว่าคือตอนนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องอย่าให้อลิสตายแค่นั้นก็พอเลยผมโดยหลักๆนะ โลวาแดงยังมี skill อยู่ก็ใช้ skill อลิสไปก่อนก็ได้ผมอ่ะปึ๊บเข้าไป แล้วก็ลุ้นจิ้มกันดีกว่าผมว่าวาแดงจะจิ้มตัวไหนมานะ ใกล้หมดแล้วผม buff ลีน่าก็เหลืออีกแป๊บนึงก็จะหมดแล้วโอเคจนจิ้มวาแดงมาก็ดีมากเลยผมก็ skill ฟันไปหนึ่งทีแล้วก็ ใช้ skill ของอลิสเนี่ยล้างสถานะวาแดงก็ทำ combo ไปเรื่อยๆผม combo เดิมวน loop วน loop ไปเรื่อยสบายๆผมไม่ต้องซีเรียสผม ล้างสถานะไปหน่อยผม turn จะได้ไม่ไหลด้วย ฟึบเข้าไปใกล้จะถึง5ล้านแล้วนะผมก็น่าจะ buff น่าจะหมดก่อนเวลาสักเหลือ1นาทีก็น่าจะหมดแล้วผมสำหรับ buff ลีน่านะ ก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรที่จะเริ่มกด skill buff เอาไว้ของวาแดงกับอลิสเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณสัก turn 2ของปราสาทกับของเรานะ แต่ในกรณีที่ถ้าเกิดเจอกับไอรีนเนี่ยคืออย่างที่รู้กันว่าตัวละครไอรีนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ damage ค่อนข้างแรงผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องซีเรียสเรื่องนี้ก็ได้ โดยเราจะเน้นทำ damage ในช่วงประมาณสัก 6-7 นาทีแรกครับผมให้เต็มที่อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาสำหรับคนที่ของแน่นๆแล้วผม buff สักนิดนึงผมเนื่องจากว่า buff หมดแล้ว สบายผม5ล้านวันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน โดน skill จิ้มมาจิ้มวาแดงผมรอดตัวไป โอเค skill ฟันอ๋อ buff หมดแล้วผมอลิส ไม่ใช่เดี๋ยว buff ของลีน่าหมดแล้วผมก็ damage จะค่อนข้างเบาเยอะมากครับผมเบาพอสมควรเลยก็ต้องระวังเรื่องจุดนี้ด้วยนะ ตึบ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 แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่ผมก็แนะนำว่าใช้ตัวกันสถานะไฟฟ้าสักนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะเพื่อที่จะได้เล่นง่ายๆหน่อยผม skill จิ้มไปหน่อย โอเคเกิน5ล้านแล้วผมวันนี้ไม่น่ามีปัญหานะ skill โจมตีมาก็เดี๋ยวดูว่าติดไอรีนไหม โอเคติดนะผมก็ล้างสถานะไปนะเนื่องจากว่าลีน่าเนี่ย โอกาสการติดสถานะมันค่อนข้างน้อยอยู่แล้วผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะเรื่องการที่จะโดนไฟฟ้าช็อตแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันนะที่จะโดนไฟฟ้าช็อตก็ต้องอย่าประมาทเรื่องนี้เหมือนกันนะ เหลือแค่อีก 18 วินาทีผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ buff กลางโลกของวาแดงแล้วเพราะเราก็ใช้วินาทีเนี่ยสุดท้ายเนี่ยใส่ skill ให้หมดเลยผมว่าไม่ใช่ skill ไหนก็ใส่ไปผม โอเคทันไหมโอเคทันอยู่ผม skill สุดท้ายฝับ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  ก็5 ล้าน 7บวกคะแนนปราสาท buff นู่นนี่ก็ได้ประมาณ 7.5 ล้านผมก็สำหรับคลิปนี้นะ ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าใครที่จะทำคลิปนี้เนี่ยอาจจะต้องพึ่งดวงสักนิดนึงนะเนื่องจากว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะโดนชาญลุกอะไรพวกนี้ตีติดไฟฟ้าช็อตหรือว่าโดน skill ไอรีนเปิดมาเป็น skill แรกๆเลยผมก็ค่อนข้างที่จะพึ่งดวงพอสมควรเลยก็หวังว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยจะ ดวงดีผมในการทำคะแนนให้ได้เกิน 5 ล้านเพื่อที่จะได้ปลดล็อกโหมดกวาดล้างแล้วก็ได้คะแนนกันอย่างง่ายดายผมก็แน่นอนว่า ยอมทนนิดนึงครับผมลำบากหน่อยในช่วงแรกแต่พอถ้าเกิดเราสามารถทำได้แล้วเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งลงอีกในวันอื่นๆนะผม ก็เหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามผมทั้งช่อง YouTube Fanpage Facebook นะผมแล้วก็แฟนเพจ YouTube ได้ อย่าลืมเข้าไปกด Follow ในช่อง Twitch ผมทั้งช่องพี่ลิงและช่องเพื่อนพี่ลิงผมลิงก์ก็อยู่ข้างใต้นี้แล้วผมก็ถ้าเกิดเป็นการกด Follow ก็จะเป็นการขอบพระคุณอย่างสูงเลยผมก็เป็นการ สนับสนุนพี่ลิงไปด้วยครับผม ก็เจอกันนะผมคลิปหน้าสวัสดีครับ